วันนี้ครับเราจะมารีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Roborock นะครับที่จะมาแก้ปัญหาของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่เราเคยเจอกันมาในตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้กับ Roborock Saros สิบ อาร์ ทั้งตัวเครื่องที่บางลงแท่นชาร์จที่เล็กลงพร้อมกับฟีเจอร์ซักผ้าด้วยน้ำร้อนสูงถึง แปดสิบ องศาและระบบอบแห้งภายในตัวการถูพื้นที่ดีขึ้นกล้องและเซ็นเซอร์ที่อัปเกรดแบบจัดเต็มรวมถึง เอ ไอ ตัวใหม่ที่ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างมีอะไรเจ๋งๆให้เราได้พูดคุยมาบ้างเดี๋ยวไปเจอกันครับ ทีนี้ก่อนที่เราไปเล่าการใช้งานกันนะครับให้เพื่อนๆมาดูหน้าตาแล้วก็จุดที่ Roborock Saros สิบ อาร์ อัปเกรดขึ้นมาจาก Roborock Gen ที่แล้วนะครับปัญหาที่ผมเคยเจอมาอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าแก้ไขปัญหาให้หมดนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวหุ่นยนต์นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้เยอะเนาะพอเซ็นเซอร์มันเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่อันนึงครับที่มันจะทำให้เราเกิดปัญหาก็คือตัว LiDAR sensor ที่มันจะสูงขึ้นมาอะไรเงี้ยตัวนี้ถ้าลองสังเกตดูนะครับตัว body ของหุ่นยนต์เนี่ยจะไม่มีอะไรยื่นออกมาเลยทำให้ความหนาของหุ่นยนต์เนี่ยนะครับน้อยลงกว่าเดิมมากๆโดยปกติทั่วไปนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยจะมีความสูงอยู่รวมกับตัว LiDAR แล้วก็ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง หรือแบบเอาแบบแฟลตๆเลยนะประมาณ สิบเซนติเมตรตัวนี้ครับ เจ็ดจุดเก้าแปด เซนติเมตรครับซึ่งถือว่าเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีเซ็นเซอร์ LiDAR หรือเซ็นเซอร์เทพๆแล้วยังตัวบางเทียบเท่ากับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ไม่ได้มีเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้มาให้เลยนี่คืออย่างแรกที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกันก่อนเพราะว่าปัญหาของผมเวลาผมใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มันเป็นตัวเรือธงหรือว่าตัวที่มีฟังก์ชันเทพๆเนี่ยนะครับมันจะเข้าไปข้างใต้โซฟาหรือที่นอนที่มันเตี้ยๆเนี่ยไม่ค่อยได้ทำให้เราเสียพื้นที่ตรงนั้นไปในการทำความสะอาดทั้งที่ว่ามันควรจะทำได้ตัวนี้ครับทำให้มันเล็กลงแล้วก็เท่าที่ผมลองใช้งานมานะโซฟาที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับจากพื้นจนถึงใต้ท้องโซฟาเนี่ยเตี้ยมากๆหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ผมมีอยู่เนี่ยสี่ห้าตัวในออฟฟิศเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าได้สักตัวเลยตัวนี้คือตัวแรกครับที่สามารถเข้าไปข้างใต้โซฟาที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้คือแบบว้าวนี่คือประโยชน์อย่างแรกของดีไซน์ใหม่ของเขาแล้วนะครับอย่างที่สองที่เขาอัปเกรดเข้ามาในปีนี้ก็จะเป็นตัวแท่นชาร์จหรือว่าตัว station ของเขานะครับว่าแบบเอ้ยอัปเกรดขึ้นมาให้ดูหรูหรามากขึ้นทำให้มันดู compact มากขึ้นทำให้มันดูใช้งานได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ยังซ่อนลูกเล่นเจ๋งๆอยู่อีกด้านในเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึงแต่ว่าถ้าคุณเทียบกับ station ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเรือธงหลายๆตัวที่ผมมีอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เล็กที่สุดแต่ว่าฟังก์ชันเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับแม้ว่าจะตัวเล็กลงกว่าเดิมแล้วเนี่ยนะครับตัวเก็บน้ำสะอาดกับน้ำเสียเนี่ยครับก็ยังสามารถยกไปใช้งานได้แบบง่ายๆอยู่แล้วก็พื้นที่ในการเก็บน้ำเสียก็ยังถือว่าเยอะมากๆอยู่เช่นเคยนะครับถ้าลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเก็บฝุ่นนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันจะโชว์ออกมาเลยว่าแบบเอ้ยตรงนี้เป็นถังเก็บฝุ่นตัวก็จะใหญ่กว่าเดิมอันเนี้ยเขา built-in เข้าไปข้างในแล้วก็ gen นี้ครับเราสามารถที่จะ add น้ำยาทำความสะอาดเพิ่มเติมเข้าไปได้แล้วนะครับซึ่ง น้ำยาเนี่ยนะครับเราก็สามารถไปหาซื้อได้ในหน้า Official Shop ของ Roborock เขานะครับราคาไม่กี่บาท แล้วก็ตัวถุงครับสามารถจะ refill เปลี่ยนไปได้ด้วยนะครับซึ่งถุงของ Roborock เองผมบอกเลยว่าหาซื้อง่ายนะครับมีทั้งออฟไลน์มีทั้งออนไลน์อย่างผมอะผมซื้อมาเก็บไว้เลยเป็นแพ็คเลยของ Roborock เพราะว่าออฟฟิศเราใช้ Roborock หลายตัว อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเจอกับตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่เราคุยไปตะกี้ว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เนาะจริงแล้วไม่ใช่แค่ดีไซน์ครับจริงแล้วจะเรียกว่าไส้ในทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ทั้งดีไซน์ที่compact ลงเซนเซอร์ที่ให้มาเยอะขึ้นมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆในตัวเขาแล้วก็ผมไม่เคยเจอในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวไหนเลย คือเขาจะมีตัว Flexi Arm นะครับก็คือตัวขาดูดฝุ่นหรือว่าขาถูพื้นเนี่ยสามารถกางออกมาได้ ซึ่งแบบเจ๋งมาก เพราะว่าปัญหาของการใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยคือส่วนใหญ่นะมันจะเข้าตามซอกตามซอยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าตัวเขาจะอ้วนๆกลมๆเนาะเวลาเราไปทำความสะอาดเนี่ยพื้นบ้านเรามันจะเป็นเหลี่ยมๆตามขอบตามมุมเนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเจอปัญหานี้ประจำเลยแล้วไม่มีใครแก้ตรงนี้ได้ตัวนี้ครับทำขายื่นออกไป ตรงไหนที่มันเป็นร่องใช่ไหมน้องเข้าให้หมดโดยที่แบบตัวไม่ต้องเข้าแต่ขาเข้าไปแทนคือแบบว้าวเดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่ผมชอบฟังก์ชันนี้มากๆนะครับเพราะเมื่อนั้นนะครับตัวเขาเนี่ยนะครับมีเซ็นเซอร์ที่เป็นตัว ทรี ดี ที โอ เอฟ Solid State LiDAR นะครับซึ่งเป็นกล้องแบบ อาร์ จี บี ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการทำความสะอาดแล้วก็สร้าง map ทรี ดี ด้วยนะครับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยยังเป็นเซ็นเซอร์แบบ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จุด พร้อมกับความถี่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เฮิรตซ์นะครับสามารถฉายแสงสแกนพื้นที่แบบ Star Size ได้นะครับและรอบข้างครับยังมีตัวระบบกันชนนะครับเหมือนกับโช้ครับแรงกระแทกครับไม่ให้อุปกรณ์เนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็มี เอ ไอ ครับ Reactive เอ ไอ Obstacle Recognition นะครับก็จะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยเหลือไม่ให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยครับไปชนนู่นชนนี่ชนนั่นซะก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ่นยนต์นะครับที่มี เอ ไอ กับเซ็นเซอร์มาให้แบบจัดเต็มมากๆตามสไตล์เรือธงในขนาดที่ยังเล็กและก็บางเทียบเท่ากับหุ่นยนต์ที่ไม่ได้มีเซ็นเซอร์พวกนี้มาให้เลยนะครับนี่คือข้อดีของเขานะถัดเข้าไปด้านในครับซึ่งนี้หุ่นยนต์เราบังอยู่นะครับตัวนี้มี station ซักผ้าถูพื้นมาให้เหมือนกับเรือธงหลายๆแบรนด์แต่ว่าความพิเศษของเขาเลยคือน้ำร้อนที่ใช้ในการซักผ้าถูพื้นตัวนี้สามารถสร้างน้ำร้อนได้สูงถึง แปดสิบ องศา ข้อดีของการที่เขาใช้น้ำร้อนในการซักผ้าถูพื้นคือพวกคราบสกปรกทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นคราบดินคราบฝุ่นหรือจะเป็นของหวานที่เราทำหกนู่นนี่นั่นเนี่ยครับมันจะหลุดออกไปได้ง่ายกว่ามันทำให้เราประหยัดเวลาในการที่จะต้องมานั่งซักมือเองทีหลังเนี่ยนะครับแบบจากเดือนละครั้งสองครั้งอาจจะกลายเป็นแบบสามเดือนครั้งเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับเขายังมีระบบอบผ้าถูพื้นนะครับที่เราไปใช้งานมาแล้วเนี่ยได้สูงถึง สี่สิบ องศานะครับนี่คือสเปคแล้วก็หน้าตาใหม่ของ Roborock Saros สิบ อาร์ เรามาคุยเรื่องการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับปัญหาอย่างแรกเลยที่ผมเจอเวลาใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับที่ต่อให้เป็นเรือธงแล้วก็ตามแต่เนี่ยอย่างแรกนะสร้าง map ไม่เก่งคือการที่เขาสร้าง map ไม่เก่งเนี่ยครับมันเกิดมาจากสองสาเหตุครับหนึ่งคือซอฟต์แวร์ไม่เก่งสองคือพื้นฐานฮาร์ดแวร์ไม่ดีนะครับซึ่งผมจะแนะนำเพื่อนๆเสมอเลยนะครับว่าเวลาจะซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่เป็นแบบ high-end เนี่ยนะครับควรจะต้องดูรีวิวที่เขาโชว์ความสามารถในการสร้าง map เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยครับผมไปลองเล่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ร้านนะเฮ้ยมันสร้าง map เก่งมากแต่พอมาใช้งานจริงเนี่ยเอ้ยมันสร้าง map ไม่เก่งเลยนะครับตัว Roborock Saros สิบ อาร์ เนี่ยครับผมจะบอกว่าถ้าเป็นแบรนด์ Roborock โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่สร้าง mapping ทรี ดี ได้เก่งเป็นเบอร์ต้นๆ ในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับนี่คือจุดแข็งของเขาเลยทั้ง map ที่เป็น สอง ดี และ map ที่เป็น สาม ดี รวมถึงตัว Roborock เนี่ยนะครับจะมีซอฟต์แวร์ที่แบบให้ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรวจจับว่าเฮ้ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเราไปเจออะไรบ้าง แล้วเขาจะสร้างสิ่งสิ่งนั้นเข้าไปใน map ให้เราด้วย และถ้าเราใช้งานเขาบ่อยๆครับเขาจะค่อยๆ add เฟอร์นิเจอร์เข้ามาให้นะครับพร้อมกันนั้นนะครับเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับวัตถุได้เนี่ยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จุด และเป็นคลื่นความถี่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เฮิรตซ์นะครับในขณะที่เขาทำงานอยู่นั้นเนี่ยนะครับเขาจะสร้างจุดที่เรียกว่า Star Site ขึ้นมา สี่ร้อย จุด แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาสร้างเป็น map ของบ้านเรานะครับพร้อมกับระบุตำแหน่งทุกอย่างไว้ด้วยกันนะครับเเวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปทำงานเนี่ยนะครับเขาจะได้หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ง่ายนะครับนี่คือความสามารถของการใช้งาน map ของตัว Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับซึ่งผมได้ลองใช้งานจริงมาแล้วนะครับผมจะบอกว่าสร้าง map ไวมากสร้าง map ได้ละเอียดมากๆและตรวจหาวัตถุที่เราวางหรือว่าลืมทิ้งไว้บนพื้นได้ดีมากๆนะครับปัญหาที่สองครับที่ผมเจอแล้วรู้สึกว่าแบบอันนี้ยังไงก็แก้ไม่ได้สักทีเลยนะครับก็คือเรื่องของการที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดตามซอกตามมุมได้นะครับหลายๆตัวนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้วเป็นเรือธงราคา สี่ห้าหมื่น ด้วยเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถในการเข้าใกล้ขอบหรือว่าพื้นกำแพงได้มากขึ้นแต่ตามขอบมุมที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยด้วยรูปร่างหรือว่ารูปทรงของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยนะครับที่เป็นทรงกลมนะมันไม่สามารถ fit in เข้ากับสี่เหลี่ยมได้มันจะต้องมีมุมสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ให้เรารำคาญตาแล้วตรงนั้นนะครับจะเป็นจุดรวมของขยะนี่คือปัญหาที่ยังไงซะผมก็ยังแก้ไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ยังแก้ไม่ได้ Roborock Saros สิบ อาร์ ครับคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวแรกในชีวิตของผมที่แก้ปัญหานี้ได้ผมก็เลยแบบว้าวกับฟีเจอร์นี้มากเพราะว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่า Flexi Arm Side Brush แล้วก็ Flexi Arm Mop คือตัว brush หรือว่าตัวแปรงทำความสะอาดเนี่ยนะครับสามารถยื่นออกมาจากตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้ในการปัดทำความสะอาดหรือเก็บฝุ่นตามขอบสามเหลี่ยมที่เราแบบไม่สามารถทำได้เนี่ยนะครับมันทำได้และตอนถูพื้นตัวม็อบถูพื้นสามารถยืดออกไปแล้วไปทำความสะอาดในจุดๆนั้นได้คือได้สองทางเลยครับทั้งทำความสะอาดในเรื่องของการดูดฝุ่นหรือว่าเก็บขยะและถูพื้นตามขอบมุมที่ผมแบบว่าเคยเจอปัญหาอยู่นะครับอันนี้คือจบทุกอย่างทั้งขอบมุมสามเหลี่ยมที่ผมเจออยู่ทั้งขอบบ้านที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นไม่กล้าเข้าใกล้ฝุ่นหรือเศษขยะตามซอกตามซอยที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวอื่นมันทำไม่ได้เนี่ยครับตัวนี้ถือว่าเก็บมาได้เรียบเลยนี่คืออย่างที่สองแล้วที่ผมบอกโอเคถ้าใครเจอปัญหาเหล่านี้อยู่นะครับอยากจะแนะนำครับ Roborock Saros สิบ อาร์ เป็นตัวเดียวจริงๆที่ผมเล่นมา <laughs> แล้วทำแบบนี้ได้นี่โคตรเจ๋งเลยอย่างที่สามนะครับที่เป็นปัญหาของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหลายๆตัวรวมถึง Roborock Gen ก่อนหน้าที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับก็คือการถูพื้นที่เป็นระบบปั๊มนะครับคือระบบปั๊มเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับแต่ว่าก็จะมีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าแบบเออระบบปั๊มมันยังไม่ได้เหมาะกับบ้านผมสักเท่าไหร่นะครับมันถูเบาเกินไปนะครับเราอยากได้ระบบที่มันแปะลงไปในพื้นแล้วถูจริงๆเลยเหมือนกับแรงมือมนุษย์นะครับซึ่ง Roborock Saros สิบ อาร์ ครับเป็นตัวแรกของแบรนด์ Roborock ที่ผมได้เล่นเป็นระบบเหมือนกับม็อบอะม็อบที่แปะลงไปในพื้นแล้วก็หมุนซ้ายกับขวาทวนกันทำให้คราบฝังแน่นที่อยู่บนพื้นของเราเนี่ยครับมันขจัดไปได้แบบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไม่พอครับตัวรอบของการหมุนนะครับสามารถหมุนได้เร็วสูงสุดถึงสองร้อยรอบต่อนาทีหรือว่า สอง ร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับผมเนี่ยเคยลองแบบว่าเอาแบบคราบเหนียวๆอย่างเช่นพวกคราบน้ำหวานๆนะครับลองเทไปที่พื้นแล้วก็ให้น้องทำความสะอาดให้ออกหมดนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรไปใช้งานน้องขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วน้องมันทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในเจนนี้ครับเขายังมีความสามารถในการควบคุมการไหลของน้ำที่จะไปอยู่บนผ้าถูพื้นเนี่ยนะครับสูงถึง สามสิบ ระดับนะครับแล้วเราเนี่ยสามารถ custom ความแรงของการถูพื้นได้ในแอปพลิเคชันด้วยว่าจะเอาแบบธรรมดาจะเอาแรงหรือจะเอาแรงมากหรือจะไม่มีเลยก็ได้นะครับเพื่อไหนนะครับมีปัญหาการถูพื้นกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของตัวเองแล้วรู้สึกว่าอยากได้การถูพื้นที่มันแบบสะอาดหมดจดลงหลักปักฐานได้แบบแน่นๆทั้งซ้ายทั้งขวา สองร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากยิ่งเราไปรวมกับระบบตัว Flexi Arm ทั้ง Arm Mop ทั้ง Arm แบบ Brush ของเขาอ่ะมันยิ่งทำให้พื้นของเราอ่ะสะอาดทุกซอกทุกมุมได้มากกว่าสมัยก่อนอีกนะครับก็นี่คืออย่างที่สามครับที่ผมเจอปัญหาอยู่ตลอดเลยคือตัวถูพื้นของแบรนด์ Roborock มันเป็นแบบปั๊มปีนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบปักหมุดแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาทวนกันทำให้พื้นมันสะอาดกว่าเดิมมากๆใครกำลังเจอปัญหาเหมือนผมอยู่นะจัดตัวนี้ได้เลยนะครับปัญหาถัดมานะครับที่ผมเจอในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นเก่าๆก็คือความสามารถในการแยกแยะพรมกับพื้นบ้านเนี่ยนะครับไม่เก่งหลายๆครั้งที่เราเจอคือเราใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนาะไปสั่งงานดูดฝุ่นนู่นนี่นั่นแล้วเผลอดูดพรมของเราเข้าไปด้วยหรือบางครั้งนะครับเรามีพรมเต็มห้องเลยแต่ว่าแรงดูดของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมันไม่มากพอทำให้พรมของเราก็ยังไม่ได้สะอาดหรือแย่กว่านั้นครับจะมีห้องผมอยู่ห้องหนึ่งที่มันจะแบ่งเลยครึ่งหนึ่งว่าจะเป็นแผ่นกระเบื้องแกรนิตกับพรมที่เราวางปูพื้นไว้นะครับหุ่นยนต์บางตัวไม่รู้ครับว่ากำลังขึ้นไปอยู่บนพรมทำให้ตอนที่น้องกำลังถูอยู่อ่ะน้องเอาม็อบที่เปียกน้ำอ่ะไปถูบนพรมด้วยคือแบบไม่ช่วยแล้วยังทำให้มันแย่กว่าเดิมอีกนะครับจะบอกว่า Roborock Saros สิบ อาร์ ครับจัดการตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะแยกแยะพรมได้ง่ายแล้วก็เก่งกว่าเดิมมากๆจาก เอ ไอ ของเขานะครับการทำงานกับพรมในรูปแบบเฉพาะที่เราเรียกว่า Roborock Carpet Boost Plus นะครับซึ่งสามารถที่จะให้เขาเนี่ยนะครับทำความสะอาดพรมแบบเน้นเป็นพิเศษได้คือพรมเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเก็บฝุ่นค่อนข้างเยอะดังนั้นเวลา Roborock Saros สิบ อาร์ ขึ้นบนพรมเนี่ยครับเขาจะ boost พลังดูดของตัวเองเนี่ยให้เป็นขั้นสูงสุดและเวลาเขาลงออกมาจากพรมซึ่งเป็นพื้นแกรนิตปกติมันไม่ได้มีฝุ่นเยอะอยู่แล้วนะครับเขาจะปรับลงมาตามเลเวลที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับพลังในการดูดฝุ่นของเขาครับสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน พี เอ หรือว่าปาสคาลนะครับถ้านึกไม่ออกเอ่อน่าจะแรงกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วๆไปเนี่ยเกือบเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่คือความสามารถในการดูดฝุ่นของเขาแล้วก็เวลาที่เขาขึ้นไปดูดฝุ่นบนพรมเนี่ยนะครับแน่นอนครับด้วยความฉลาดของเขาเขาจะยกไม้ม็อบขึ้นไปไว้ในตัวนะครับทำให้ม็อบเปียกๆไม่โดนพรมและเขาลงมาปุ๊บไม้ม็อบจะปักหมุดลงใหม่ทำความสะอาดถูพื้นต่อได้เลยนี่คือความเจ๋งของซอฟต์แวร์แล้วก็ เอ ไอ ของ Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับกับอีกอันนึงนะครับก็คือความสามารถในการยกตัวผ่านสิ่งกีดขวางนะครับเวลาเราสั่งน้องไปทำความสะอาดเนาะมันจะมีเขาเรียกว่าขื่อเล็กๆอยู่ในที่กั้นระหว่างห้องนะครับซึ่งตัวนี้สามารถข้ามขื่อได้สูงสุดเนี่ยประมาณสี่เซนติเมตรถามว่าบ้านเราขื่อสูงประมาณไหนโดยส่วนใหญ่นะครับบ้านเนี่ยขื่อจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนคือตัวนี้เขาทำเผื่อไว้แล้วนะครับเผื่อว่าบางคนแบบว่าเออมีพื้นไม้แล้ววันถัดมาเปลี่ยนใจอยากจะเอาพรมมาปูหนาขึ้นอีกเซนนึงก็เป็นสามเซนอย่างเงี้ยน้องเอาอยู่นะครับในขณะที่น้องเขาทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาคืออุตส่าห์ทำไปซะดิบดีขากลับเอาน้องทิ้งรอยคราบในขณะเดินทางกลับไปอีกนะครับ Roborock Saros สิบ อาร์ ครับครั้งนี้นะมีการ add feature เรื่องของการยกม็อบขึ้นมานะครับหรือว่ายกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดของน้องขึ้นมาในขากลับไม่ให้เวลามันกลับมาแล้วถึงฐานเนี่ยครับในระหว่างทางเกิดรอยคราบน้ำหรือเกิดรอยคราบที่ไม่พึงประสงค์นะครับตัวนี้จัดการเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า adaptive lift ก็คือยกตัวเครื่องขึ้นได้สูงสุด สิบมิลลิเมตรป้องกันไม่ให้พื้นที่เพิ่งทำความสะอาดไปเนี่ยเกิดรอยเปื้อนใหม่อีกครั้งหนึ่งคือแบบคิดมาเสร็จหมดแล้วครับว่าปัญหาที่คนทั่วไปเจอหรือว่าปัญหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเจอเนี่ยมีอะไรบ้างเอาตัวนี้ก็คือแก้ให้หมดถัดมาครับสิ่งที่ Roborock Saros สิบ อาร์ แก้ไขปัญหาให้กับผมได้ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นส่วนใหญ่ที่ผมมีอยู่นะครับหรือไม่ก็ทุกตัวเลยดีกว่าจะเกิดปัญหาเมื่อเวลาเราใช้งานไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยครับผมผู้หญิงเนี่ยที่เขายาวๆเนี่ยจะเข้าไปพันเกลียวดูดฝุ่นข้างในทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยไม่สามารถดูดฝุ่นได้หรือเก็บขยะได้น้อยลงนะครับอันนี้แก้ยังไงก็แก้ไม่หายครับเพราะว่าหลักการทำงานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคือเขาจะมีเหมือนกับใบพัดใหญ่ๆยาวๆหนึ่งอันนะครับแล้วก็หมุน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 เก็บเข้ามาพอหมุนไปหมุนมาเนี่ยพอไปเจอเส้นผมยาวๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็ต้องหมุนต่อไปอยู่ดีถูกปะพอหมุนแล้วมันพันเข้ามาเป็นในตัวแกนเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวแกนเนี่ยเสียประสิทธิภาพตรงนั้นไปแล้วก็ผ่านมาแล้วไม่รู้ตั้งกี่ปีครับก็ยังไม่มีใครแก้ปัญหานี้ได้แบบหมดจดจะมีแค่บางรุ่นหรือว่าบางแบรนด์เท่านั้นครับที่จะใส่เทคโนโลยีที่แบบว่าทำให้มันเกิดการพันน้อยลงแต่ทำได้แค่ทำให้มันน้อยลงครับแต่ไม่ได้แบบขจัดปัญหานี้ไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Roborock Saros สิบ อาร์ คือตัวแรกครับที่กล้ายืนยันแล้วก็กล้าบอกว่าว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้ผมคุณจะไม่พันข้างในแน่ๆผมเองเนี่ยไม่เชื่อเลยตอนแรกไม่มีทางไม่รอดแน่นอนก็เลยไปเอาวิกผมปลอมมานะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยลองปั่นเข้าไปดูแล้วเราเทียบกับรุ่นก่อนหน้าหรือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทั่วไปที่ไม่ได้มีฟีเจอร์นี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าผลลัพธ์ต่างกันเยอะมากนะครับมากถึงขั้นที่ว่าแบบโหปัญหาที่ผมเจออยู่ในการแบบผมเข้าไปพันในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยเหลือศูนย์เลยหรืออย่างน้อยๆถ้าในอนาคตมันอาจจะติดจากเดิมที่ผมจะต้องมานั่งแกะผมแฟนผมที่มันอยู่ในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอาทิตย์ละครั้งเนี่ยอาจจะเหลือแค่แบบเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งเท่านั้นเองโอ้โหแค่นี้ชีวิตผมก็มีความสุขขึ้นมาเยอะแล้วนะครับซึ่งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Duo Divot นะครับเป็นการลดการพันของเส้นผมด้วยการออกแบบให้มีช่องว่างตรงกลางนะครับแล้วก็การแบบตัวเกลียวเนี่ยนะครับให้เป็นตัว V ทำให้เส้นผมเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งทั้งสองตัวแปรงเนี่ยจะมีความเร็วในการหมุนต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ผมที่ถูกดูดเนี่ยนะครับไปเก็บไว้ในฝุ่นแล้วก็ถ้ามันหนักมากจริงนะมันจะเป่าออกข้างหลังได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราไป test มาแล้วก็เราไม่ได้ test แค่คนเดียวนะมีคนไป test กับเราแล้วนะครับก็คือสถาบัน เอส จี เอส แล้วก็ Anti Hair Wrap จาก ที วี Radiant ด้วยมีสถาบันสองสถาบันมา confirm แล้วครับว่าผมไม่ติดนะครับผมเอง test กับทีมงานก็ผมไม่ติดเช่นเดียวกันนะครับก็ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่แล้วก็แก้ไม่หายสักทีนะครับตัวนี้ครับจริงๆเป็นตัวเดียวเลยที่ผมเล่นอยู่แล้วก็มีฟีเจอร์นี้โคตรชอบปัญหาถัดมานะครับที่หลายๆคนเจอกันก็คือตัวแท่นหรือว่าตัว station ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยนะครับจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ใช้ฟังก์ชันได้จำกัดจำเขี่ยมใช้คำนี้ดีกว่านะอะถ้าเรานับตัวท็อปในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นี่คือ station ที่เรียกว่าหรูหราที่สุดตัวเล็กที่สุดแล้วก็ใช้ วงเลี้ยวของตัวหุ่นยนต์ได้สั้นที่สุดแล้วนะครับตัวนี้เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยใช้วงเลี้ยวน่าจะประมาณสักอาจจะเจ็ดสิบหรือไม่ก็หกสิบเซนติเมตรเลยอ่ะคือใช้พื้นที่ในการวางอ่ะน้อยแล้วใช่ไหมพื้นที่ของวงเลี้ยวหุ่นยนต์น่ะน้อยกว่าอีกสามารถที่จะไป fit in กับพื้นที่ที่แบบว่าเล็กมากกว่าปกติได้ไม่ต้องมาเผื่อเยอะเหมือนกับสมัยก่อนตัวถังเก็บฝุ่นด้านในมีมาให้นะครับสามารถถอด refill ได้ประมาณแบบสามเดือนครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับหรือจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าน้ำยาเพิ่มกลิ่นหอมของเขานะครับคือจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคด้วยตัวมันอยู่แล้วแต่ผมอ่ะชอบกลิ่นหอมเฉยๆนะครับแล้วก็จะต้องซื้อน้ำยาพิเศษนะครับที่บอกก่อนนะไม่สามารถเอาน้ำยาที่ไม่ใช่สำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยมาใส่ได้นะครับไม่งั้นมันจะทำให้ชิ้นส่วนยางข้างในเนี่ยมันเสียหายอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อว่าบางท่านไม่ทราบนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวตำแหน่งของน้ำสะอาดแล้วก็น้ำเสียนะครับหรือว่าน้ำสกปรกที่เราไปใช้งานมานะครับซึ่งน้ำสะอาดเนี่ยอยากจะให้เห็นจังเลยโอ้โหมันแบบคุณดูดิ ตัวนี้จะเน้นแบบกว้างๆอ้วนๆนิดนึงแต่ว่าพื้นที่ในการใช้งานคือแบบแน่นๆมากนะครับแล้วก็วัสดุ ดีไซน์ ไม่ต้องกลัวกองแกงครับระดับ Roborock อะคุณอยู่มาสิบปีอะคุณดูดิแล้วดีไซน์แบบอย่างสวยอะเนี่ย ใส่ก็ใส่ง่ายเสร็จปุ๊บปั๊บเสร็จเลยนะครับนี่คือตัว station ของเขาซึ่งผมชอบนะผมเล่นมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่าแบบถ้าคุณต้องการความหรูหราต้องการความเล็กต้องการความแบบวงเลี้ยวแคบในการใช้งานอะไรเงี้ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับอีกอันนึงนะครับที่เป็นฟีเจอร์อยู่ข้างในก็จะเป็นตัวซักม็อบด้วยน้ำร้อนแปดสิบองศาอบให้แห้งด้วยความร้อนนะครับถามว่าตรงนี้ทำไมเราถึงต้องคุยกันคือหนึ่งละหลายๆยี่ห้อเนี่ยไม่ได้มีตัวซักม็อบด้วยน้ำร้อนอันนี้บอกก่อนเลยนะไม่ใช่ทุกตัวไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่จะมีและหลายๆยี่ห้อซักได้ครับแต่ซักด้วยน้ำเย็นพอซักด้วยน้ำเย็นเนี่ยบางทีคราบสกปรกอ่ะมันไม่ออกครับมันฝังแน่นอยู่ในเนื้อผ้าผ้าโดนความร้อนผ้าก็จะคลายตัวออกมาเนาะสิ่งสกปรกที่อยู่ในผ้าเนี่ยก็จะหลุดออกมาด้วยคล้ายๆกับเราซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าแล้วแบบว่าเป็นน้ำอุ่นน่ะอ่า feel น้ำอุ่นประมาณนั้นนะครับตัวนี้อุ่นถึงแปดสิบองศา อุ่นลวกอ่ะเออยังไม่พอครับมันไม่ได้ซักที่ตัวนะเวลาหุ่นยนต์เข้าไปใน station นะครับ station จะดูดม็อบออกมาข้างนอกแล้วซักแยกนะครับไม่ได้ซักที่ตัวทำให้ความสะอาดหรือจะเป็นกลิ่นอับก็จะน้อยลงไปกว่าเดิมนะครับเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรก็จะไม่ได้แพร่เข้าไปในตัวหุ่นยนต์เนาะยังไม่พอเราสามารถมาอบแห้งได้อีกนะครับอบแห้งได้สูงสุดที่ผมลองนะประมาณสี่ชั่วโมงผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือม็อบที่เราใช้งานในการถูพื้นของเราเนี่ยนะครับจะมีความสะอาดแล้วก็เชื้อโรคแบคทีเรียก็จะน้อยลงไปด้วยยิ่งใช้คู่กับน้ำยาของเขาเนี่ยยิ่งแบบโหโคตรสะอาดอะสะอาดกว่าเราถูเองด้วยซ้ำไปหลายๆครั้งนะครับและตัว station ครั้งนี้ครับอัปเกรดเรื่องของตัวฟีเจอร์ fast charge มาให้ด้วย <laughs> หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมี fast charge แล้วนะครับตัว station ตัวนี้ถ้าเราเทียบกับ Roborock Gen เก่าๆนะครับตัวนี้ชาร์จได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเหมาะกับบางท่านที่แบบว่าให้น้องเนี่ยทำงานในพื้นที่มันกว้างๆนะครับอาจจะมีบ้านที่แบบว่าใหญ่ระดับคฤหาสน์ความสามารถในการชาร์จเร็วเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆถ้าคุณมีจำนวนห้องเยอะถ้าคุณให้น้องทำงานซ้ำๆหลายๆรอบหรือคุณมีพื้นที่บ้านที่มันกว้างเว่อร์ๆ Roborock ตัวนี้มี fast charge มาให้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่เป็นปัญหาที่ผมเจอมากับหลายๆยี่ห้อก็คือเรื่องของตัวแอปที่ใช้งานได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับไม่มีภาษาไทยสั่งงานภาษาไทยไม่ได้หรือหน้าตาแอปดูแล้วไม่เป็นมิตรกับพวกเราเลยนะครับบางทีใช้ได้แค่กับ Android iOS ใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ตัวแอปของ Roborock กันนะครับแอปของ Roborock เนี่ยนะครับเป็นแอปที่ส่วนตัวผมนะใช้งานง่ายหน้าตาดูสะอาดสะอ้านแล้วก็เวลาเราทำ map หลายๆชั้นเข้าไปเนี่ยนะครับมันโชว์ขึ้นมาให้เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับตัวแอปครับจะแสดงสถานะทุกอย่างของหุ่นยนต์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ไม้ม็อบเป็นยังไงสถานะน้ำเป็นยังไงหรือรอบการตั้งค่าการทำความสะอาดเป็นอย่างไรเราสามารถ setting ได้ในแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเรายังสามารถใช้งานการทำงานแบบ Smart Plan ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยจะวางแผนเองเลยว่าจะทำงานแบบไหนจากห้องที่เขาไปเจอคืออันเนี้ยเหมาะมากสำหรับที่บางครั้งเนี่ยบ้านเราอาจจะแบบไม่ได้สกปรกเนาะวันนี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นก็น้องก็ทำงานแบบเบาๆไปถ้าวันไหนที่มันแบบหลานมาเล่นแล้วแบบพื้นสกปรกจัดเลยอะไรเงี้ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก็จะรู้ครับว่าวันนั้นเนี่ยเขาต้องทำงานหนักเขาจะเปลี่ยนโหมดของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง custom ในแอปพลิเคชันอยู่อันนี้คือฟีเจอร์ใหม่ที่ผมยังไม่เคยเจอและตัวนี้มีมาให้หรือจะเป็นการปรับแต่งพื้นที่ที่คุณต้องการให้เขาเน้นเนี่ยนะครับในการทำความสะอาดเป็นพิเศษนะครับก็จะสามารถเลือกได้หลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นเลือกทั้งหมดเลยเลือกเป็นห้องห้องไปหรือจะเลือกเป็นเฉพาะจุดก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้งานบ่อยมากบางครั้งเนี่ยแฟนผมทำน้ำหกหลังบ้านอย่างเงี้ยอ่ะผมก็ไม่อยากจะให้น้องทำความสะอาดทั้งหมดเนาะมันเปลืองเวลาเปลืองแบตเปลืองทรัพยากรก็ลากเอาในแอปว่าแบบโอเคเอาแค่ตรงนี้พอแล้วก็จิ้มจึ้งเข้าไปน้องก็จะไปทำงานให้อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับและที่เจ๋งมากๆในครั้งนี้ครับก็คือเขาเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Dirtech คือฟีเจอร์เนี่ยครับเขาจะตรวจจับพื้นที่ที่มันสกปรกอัตโนมัติและจะปรับการถูให้เหมาะกับคราบสกปรกตรงนั้นเองนะครับปกติแล้วอย่างที่เล่าครับเราต้องตั้งค่าเองว่าแบบตรงเนี้ยสกปรกมากขอตรงนี้ขัดเยอะๆให้หน่อยไม่ต้องแล้วนะครับมี Dirtech มาให้จบเลยนะครับหรืออีกอันหนึ่งครับก็คือระบบสั่งงานด่วนชั่วคราวหรือว่าเรียกออกมาทำความสะอาดเฉพาะจุดที่เราต้องการได้เช่นเราต้องการกดให้แบบว่าเอ้ยมาทำงานตรง area ตรงเนี้ยมาทำงานให้หน่อยหรือจะเป็นห้องนั่งเล่นให้หน่อยบางทีแบบเรามีชั้นหนึ่งอ่ะมันมีหลายห้องเนาะจะมีห้องนอนห้องทานข้าวห้องนั่งเล่นหรือหรือห้องอเนกประสงค์เราจะให้ไปแค่ห้องห้องทานข้าวอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถเรียก Roborock ให้ไปที่ห้องทานข้าวได้โดยการที่เราจะปักหมุดในแอปก็ได้หรือเราจะพูดกับน้องเขาก็ได้และรองรับภาษาไทยด้วยนะครับวิธีการพูดกับน้องเขาก็ง่ายมากครับพูดคำว่า hello Rocky ขึ้นมานะครับแล้วตามด้วยทำงานเลยได้ได้ได้ขอโทษลูกขอโทษลูก ไวแค่ไหนคุณคิดดูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย <laughs> พูดเสร็จหนึ่งวิถัดมาน้องทำงานพอเราพูดคำคำนั้นออกไปตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยนะครับก็จะ stand by นะครับแล้วก็ถามเราว่าจะให้เราเขาทำอะไรนะครับจะให้เขาไปที่ station จะให้เขาไปทำความสะอาดห้องไหนหรือจะให้เขากลับไปที่แท่นชาร์จนะครับเราสามารถออกคำสั่งด้วยเสียงได้และก็เป็นภาษาไทยด้วยทีนี้เราจะมาลองสั่งงานน้องด้วยเสียงกันนะครับซึ่งตอนที่เราเริ่มถ่ายกันตะเกียเราเผลอพูดไปนิดเดียวอ่ะคือน้องทำงานเลยนะครับแล้วก็คำสั่งที่ใช้ในการทำงานของน้องเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับทั้งการทำความสะอาดการควบคุมแท่นชาร์จหยุดชั่วคราวแล้วก็การตั้งค่าเครื่องดูดฝุ่นรวมถึงการทำความสะอาดด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยรองรับภาษาไทยหมดเลยนะครับหรือว่าคุณจะสั่งงานด้วยภาษาอังกฤษก็ได้นะถือว่าคุณ accent ดีนะครับแล้วก็แพ็คภาษาไทยต้องมากดดาวน์โหลดก่อนโอเคไหมก่อนที่เราจะสั่งงานด้วยอะไรนะครับให้เราพูดคำว่า hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
หยุดทำความสะอาด
หยุดชั่วคราว
อ่าเห็นไหมนี่คือเราสั่งให้หยุดแล้วนะ Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
ดูดฝุ่นอย่างเดียว
สลับเป็นดูดฝุ่น
เห็นไหม
กำลังค้นหาตำแหน่งที่ตั้งโปรดรอสักครู่
Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
ถูพื้นอย่างเดียว
สลับเป็นถูพื้น กำลังค้นหาตำแหน่งที่ตั้งโปรดรอสักครู่
Hello Rocky
มีอะไรให้ช่วยคะ
หยุดชั่วคราว
หยุดชั่วคราว
คือคำสั่งมันเยอะมากครับเนี่ยผมผมพูดตามไกด์ที่เขามีมาให้ใช้งานเลยนะว่าแบบเอ้ยมีอะไรบ้างทำความสะอาดตรงนี้เริ่มทำแผนที่หรือจะแบบไปควบคุมแท่นชาร์จด้วยก็ได้อย่างเช่นเราจะบอกว่าเฮ้ยกลับแท่นชาร์จเทฝุ่นซักผ้าถูพื้นอะไรเงี้ยสมัยก่อนเราต้องทำผ่าน third party อย่าง Amazon Alexa หรือ Google อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องเลยครับเราพูดกับน้องโดยตรงได้เลยแล้วคุณดูความไวในการตอบโต้ดิความเป็นธรรมชาติในการตอบโต้นี่คือแบบสุดมากครับผมมีเรือธงแบบนี้หลายตัวนะตัวนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วในการสั่งงานด้วยเสียงอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ผมชอบใช้งานเหมือนกันก็จะเป็นการเปิดกล้องจากตัวน้องนะครับในการที่แบบสำรวจหรือว่าพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงของเราอะไรประมาณนั้นนะครับคือเขาใช้งานได้สองแบบครับหนึ่งก็คือสำรวจหาของที่เราทำหล่นหรือเปิดดูหมาแมวเล่นกันนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือตรวจตราในระหว่างวันหรือในระหว่างกลางคืนก็ได้นะครับให้น้องเป็นเหมือนยามส่วนตัวของเราอะไรประมาณนั้นนะก่อนที่เราจะเปิดกล้องครับเขาจะต้องให้เราเนี่ยใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นกล้อง
เปิดใช้งาน
จะต้องมีเสียงบอกตลอดเวลาว่ากล้องเนี่ยกำลังเปิดอยู่เพื่อที่ว่าป้องกันความเป็นส่วนตัวอาจจะโดนแบบว่าเอ้ยแอบถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรครับเขาจะมี privacy ของเขาอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยตอบโต้กับอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้ดูนิดนึงนะอันนี้คือเรากำลังโทรหานะครับ
กำลังเริ่มต้นวิดีโอคอล
เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ จุกรู ฝั่งนู้นได้ยินไหมครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับเรียกว่าให้น้องเนี่ยไปตามตำแหน่งที่เราปักหมุดไว้ผมอาจจะปักหมุดน้องไว้หน้าโซฟานี้แล้วกันเนาะถ้าเราดูตาม map เนี่ยนะครับมันจะมี map โชว์อยู่ตามนี้เราอาจจะให้น้องไปกลางบ้านหรือจะมาตรงนี้ก็ได้อะผมให้น้องมาตรงนี้แล้วกันนะตรงนั้นใกล้ๆเรา
กำลังไปยังเป้าหมาย
เห็นไหมเลือกปักหมุดได้เลยนะครับ
การโทรแบบรีโมทมีการใช้งานอยู่
ดูนะน้องดูดิว่าน้องไปยังไง อันนี้น้องไปของน้องเองนะครับผมไม่ได้ control อะไรน้องนะ แล้วเจอสิ่งกีดขวางครับน้องก็จะหนี
ถึงเป้าหมายแล้ว
เรียบร้อยหรือผมจะปักหมุดให้น้องกลับมาหาผมก็ได้อะตรงนี้ปักหมุดอีกทีนึง จึง
กำลังไปยังเป้าหมาย
เรียบร้อยเห็นไหมปักหมุดไปตรงไหนก็ได้ครับของบ้าน
การโทรแบบรีโมทมีการใช้งานถึงเป้าหมายแล้ว
ทีนี้ผมจะให้น้องเนี่ยตรวจตราตำแหน่งต่างๆของบ้านซึ่งมันสามารถสั่งให้น้องตรวจตราได้สูงสุดสามสิบตำแหน่งถูกไหมครับผมเอาสัก สองสาม แห่งก่อนแล้วกันเนาะไม่อยากจะใช้เยอะนะครับเดี๋ยวน้องจะเดินทั้งวันอ่ะผมเอาหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยกลับมาที่ตัวผมกดเริ่มตรวจตรา
เริ่มตรวจตรา กำลังค้นหา ตำแหน่งที่ตั้งโปรดรอสักครู่
การตรวจตราเนี่ยนะครับมีประโยชน์ตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะให้น้องแบบแวะไปดูตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ของบ้านอะไรเงี้ยแมวเราอาจจะไปซ่อนอยู่ หรือว่าจะมีคนไม่ดีแอบเข้ามาในบ้านแล้วเราแบบไม่อยากจะมานั่ง control อยู่ด้วยมือนะครับแบบการบังคับด้วยรีโมทอะไรเงี้ยเราจิ้มเลยตามจุดแล้วเดี๋ยวน้องไปของน้องเองตามที่เรา setting ไว้และสามารถตั้งค่าให้เป็น routine หรือให้น้องตรวจตราเวรยามตามตำแหน่งและก็เวลาที่เราเซตไว้ได้ด้วยโคตรเจ๋งเลย
การดูแบบรีโมทมีการใช้งานอยู่
นี่น้องกำลังตรวจตราอยู่นะว่าแบบเอ้ยมีอะไรเปล่า เห็นผมด้วยนะ
สร้างตำแหน่งที่ตั้งแล้ว
นี่เห็นไหมน้องกำลังตรวจตราตอนนี้ได้เป็นจุดที่สองนะ
ไปที่ตำแหน่งเป้าหมายและเริ่มถ่ายภาพ
อ่าคือเขาจะถ่ายภาพแล้วก็เก็บมาให้เรานะครับในในโหมดตรวจตรานะมาแล้วนะฮะจุดสุดท้าย ว้า
ไปที่ตำแหน่งเป้าหมายและเริ่มถ่ายภาพ การดูแบบรีโมทมีการใช้งานอยู่
ที่เราเห็นน้องหมุนๆเนี่ยครับคือน้องกำลัง capture ภาพอยู่นะอย่างที่บอกว่าเขาตรวจตราให้เราได้ แล้วเขาจะเก็บรูปภาพเราเนี่ยไว้ให้เราดูทีหลัง
ตรวจตราเสร็จสิ้นกำลังกลับแท่นชาร์จ
เห็นไหมกลับแท่นชาร์จเองด้วยโอ้โหคุณเจ๋งว่ะนี่คือฟังก์ชันการเปิดกล้องเพื่อจะได้คุยกับสัตว์เลี้ยงหรือคุยกับแม่บ้านหรือคุยกับโจรที่ขึ้นบ้าน
กำลังชาร์จ
<laughs> แล้วก็ฟีเจอร์การตรวจตราซึ่งดีมากๆปักหมุดได้ถ่ายรูปให้เราได้กลับสู่แท่นชาร์จเองได้ตั้ง routine หรือเวลาในการตรวจตราเองได้แจ่มมากๆนี่น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมไปลองมากับน้อง Roborock Saros สิบ อาร์ นะครับส่วนตัวผมนะน้องเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่เรียกได้ว่าครบที่สุดหรือว่าแก้ปัญหาทั้งหมดในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่ผมเจอกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปเกือบหมดเลยทั้งตัว ที โอ เอฟ Sensor ที่เล็กลงหรือว่าจนแบบ built in เข้าไปในตัวได้แล้วนะครับทั้งตัวกล้องที่สามารถพูดคุยตอบโต้กับอีกฝั่งหนึ่งได้พร้อมกับไมค์พร้อมกับลำโพงสามารถคุยกับสัตว์ได้สามารถเป็นยามภายในบ้านตรวจตรานู่นนี่นั่นได้หรือจะเป็นฟังก์ชันการทำความสะอาดซึ่งเป็นหัวใจหลักของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยนะครับน้องสามารถทำมาได้ดีมากๆแล้วก็ดีเกินกว่าที่ผมเคยคาดหวังไว้ด้วยอย่างเช่นตัว Flexi Arm ที่เป็นทั้งตัวม็อบแล้วก็ตัว brush ซึ่งผมยังไม่เคยเจอใครทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับหรือจะเป็นตัว Station ครับที่เล็กลงหรูขึ้นฟังก์ชันยังครบอยู่เหมือนเดิมและเพิ่มเติมคือเรื่องของการทำความสะอาดม็อบที่เรียกว่าสะอาดสะอ้านสุดเท่าที่มันจะสะอาดสะอ้านได้แล้วนะครับน้ำร้อนแปดสิบองศาครับต้มมาม่าได้เลย <laughs> ด้วยอุณหภูมิขนาดนั้นน่ะสิ่งสกปรกนี่อย่าว่างั้นนี้เลยครับไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับยังไม่พอครั้งนี้สิ่งที่ผมอยากได้สุดคือการ add น้ำยาทำความสะอาดหอมๆของผมเนี่ยน้องก็มีมาให้แล้วคือแบบว้าวสิบปีที่ผ่านมา Roborock น่าจะมีโน้ตฮาวที่แบบผู้ใช้เองหรือว่าตัวเขาเองมีเนี่ยครับมาผสมกันไปแล้วก็ทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่ครบที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับใครที่สนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นนี้ครับสามารถจะไปสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ช่องทางทั้งหลายแหล่ที่ผมขึ้นมาให้นะครับทั้ง Lazada NocNoc Shopee แล้วก็ TikTok Shop นะครับราคาของ Roborock Saros สิบ อาร์ ครับอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับอีกอันนึงครับปีนี้พิเศษมากครับคุณสามารถซื้อ Roborock ทั้งหมดได้แล้วที่ OPPO Brand Shop ห้า สาขาในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะวันนี้ยังมีแค่ห้าสาขาเนาะในอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้อีกก็เป็นได้แต่ว่าเออผมมาดีใจเรื่องนี้เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนผู้นำเข้าการจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาจะมีบริการที่เรียกว่า Care Service นะครับให้บริการคุณได้อย่างเต็มที่นะครับให้คุณสบายใจได้ด้วยทีมงานที่มีประสิทธิภาพอะไหล่แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งซ่อมง่ายกว่าเดิมนะครับคือเขาจะมีบริการรับส่งในการซ่อมเนี่ยฟรีเลยนะครับหรือว่าจะเอาไปส่งซ่อมเองก็ได้ที่อาคารชำนาญเพ็ญชาติถนนพระรามเก้าหรือสายด่วนบริการลูกค้าที่เราขึ้นมาให้ข้างล่างนี้นะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดเพิ่มเติมให้แล้วกันเนาะว่าแบบมีอะไรบ้างแต่ว่านี่คือศูนย์บริการใหม่ของเขารวมถึงถ้าคุณไปซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ครับสมัยก่อนนะที่ผมซื้อนะจะมีประกันมาให้แค่ปีเดียวตอนนี้ให้มาสองปีจากออนไลน์นะสองปีและถ้าคุณไปซื้อที่หน้าช็อปของ Oppo ได้มาเป็นสามปีซึ่งเมื่อก่อนย้ำนะเมื่อก่อนนะต้องเสียเงินซื้อประกันเพิ่มพร้อมกับบริการ care service ที่สามารถให้รถไปรับไปส่งซ่อมได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์มีเวลาแบบเป๊ะๆแบบนี้โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจนะครับว่าใครที่แบบเอออาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการบริการของแบรนด์ Roborock ในอดีตตอนนี้ผมว่าเปลี่ยนไปแล้วใครที่กำลังมองหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นดีๆสักตัวหนึ่งไว้ใช้งานนะครับทั้งเรื่องของตัวดีไซน์ทั้งเรื่องของตัวสเปคทั้งเรื่องของการทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งศูนย์บริการแล้วก็ราคาดีๆนะครับแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Roborock Saros สิบ อาร์ ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วนะครับชอบไม่ชอบยังไงนะมาคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับนิมตั้มกับ Roborock ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย